สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเพิ่ม logo กิจการในแบบฟอร์มขายกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ขายสดสินค้าค่ะ อันดับแรกเราจะกดไปตรงระบบการขายค่ะ แล้วก็ไปตรงขายสดนะคะ กดตรง Print Form Design ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีชื่อแบบฟอร์มอยู่แล้วนะคะ สามารถกดโหลดตัวอย่างเอกสารเพื่อที่จะให้ฟอร์มขึ้นใหม่ได้ค่ะ อันนี้นะคะถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มรูปภาพค่ะ เราจะกดดับเบิลคลิกที่ตรงรูปภาพค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะกดตรงทางรูปภาพค่ะ เราจะกดอัปโหลดค่ะ แล้วก็จะมาดับเบิลคลิกค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมากดเลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็รอสักครู่นะคะ ให้รูปภาพโหลดค่ะ อันนี้พอภาพขึ้นเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกดกากบาทได้เลยค่ะ ในส่วนของรูปภาพก็จะขึ้นตรงแบบฟอร์มของเราค่ะ สามารถกดตรงดีไซน์เพื่อ preview ได้ค่ะ อันนี้รูปภาพของเราก็จะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็จะมาลองกดเซฟเพื่อดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองออกเอกสารขายสดกันดูนะคะ ว่าในส่วนของแบบฟอร์มขายสดจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ก็จะกรอกข้อมูลสมมุติขึ้นได้เลยค่ะ ก็จะเป็นรหัสลูกค้าชื่อลูกค้าค่ะ แล้วก็รายการขายของเรา อันนี้เสร็จเรียบร้อยก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมากดตรงจุด3จุดนะคะ แล้วก็กดพิมพ์ค่ะ ทีนี้จะขึ้นให้เลือกแบบฟอร์มค่ะ เราจะเลือกแบบฟอร์มของเราที่ทำขึ้นนะคะ เป็นตัวข้างบนค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของรูปภาพเราขึ้นแล้วค่ะ แล้วเราก็ตรวจเป็นข้อมูลของเราว่าตรงไหมค่ะ ทั้งรหัสลูกค้าหรือว่าเป็นรายการส่งของค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ